สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาสุขศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด เรื่องที่เราจะเรียนเกี่ยวกับวันนี้นะครับ ก็คือ สภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพทางบวกและทางลบนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลย เราจะต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นข้อที่สอง สภาวะทางอารมณ์ที่มีต่อสุขภาพทางบวกก็คือ การมีอารมณ์ที่ดี เช่น ดีใจ สนุกสนาน เบิกบาน จะมีผลดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ คือ ทำให้จิตใจของเราเนี่ยร่าเริงแจ่มใส สดชื่น ยิ้มแย้มอยู่เสมอ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และไม่เจ็บป่วยง่าย ไม่เบื่ออาหาร หรือปวดศีรษะ รับประทานอาหารได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างรูปภาพนะครับ เกี่ยวกับสภาวะที่ส่งผลต่อ ทางอารมณ์ทางบวกนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ มีการยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะร่าเริง นะครับนะฮะก็จะทำให้เรามีความสุขนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับทางด้านเชิงบวกนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อที่สามเลยนะครับ สภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพทางลบเป็นยังไงล่ะ สภาวะของอารมณ์มีความสัมพันธ์กับสุขภาพของแต่ละบุคคลนะครับ การมีอารมณ์วิตกกังวล เครียดหรือเศร้าเสียใจ อาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ปวดท้อง เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย จิตใจเศร้าหมอง และหากมีอารมณ์โกรธ หงุดหงิด เป็นประจำ ก็จะทำให้เกิดอาการหายใจเร็ว ตัวสั่น ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและต่อจิตใจของเรานะครับ เรามาดูรูปภาพตัวอย่างกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ การมีอารมณ์เศร้า เสียใจจะทำให้จิตใจไม่แจ่มใสร่าเริงเหมือนภาพแรกที่เราดูตอน พฤติกรรมเชิงบวกนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ต่อมาเรามาดูข้อที่สี่เลยครับ การจัดการกับอารมณ์ในเบื้องต้น คือยังไงล่ะครับ หนึ่ง เมื่อมีปัญหาควรเล่าให้พ่อแม่ ผู้ปกครอง ครู หรือเพื่อนที่ไว้วางใจได้ฟังนะครับ เพื่อได้ช่วยแก้ไขปัญหาของเราได้ ต่อมาเรามาดูข้อที่สองต่อเลยครับ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ หรือนักเรียนจะสามารถหาทำกิจกรรมที่ตัวเองชื่นชอบอ่าเรามาต่อข้อที่สามเลยครับ การฝึกนั่งสมาธิ เพื่อควบคุมอารมณ์และทำให้จิตใจของเราสงบนะครับ ต่อมาข้อที่สี่เลยครับ ไม่ใช้กำลังหรือความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา เราควรคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน ไม่ควรใช้ความรุนแรงนะครับ ต่อมาดูข้อที่ห้า รู้จักผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการออกกำลังกาย เล่นกีฬา ร้องเพลง วาดภาพ หรือดูโทรทัศน์รายการที่เราชื่นชอบนะครับ <laughs> ต่อมาข้อที่หกเลยครับ ฝึกรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และรู้จักมองโลกในแง่ดีนะครับ <laughs> เรามาดูรูปภาพประกอบกันเลยครับ เมื่อมีปัญหานะครับ เราก็ควรเล่าให้พ่อแม่หรือคนในครอบครัวฟังนะครับ เพื่อจะแบบว่าเป็นการระบายหรือว่าแบบว่าหนูทำควรทำยังไงนี้อ่าเขาก็จะได้ให้คำปรึกษาและคำแนะนำให้กับเรานะครับ หรือกิจกรรมที่นักเรียนชอบอาจจะเล่นกีฬาดนตรีเพื่อช่วยผ่อนคลายอารมณ์ได้นะครับ ส่วนงานในวันนี้นะครับ ครูโต้งก็ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง โดยข้อที่หนึ่ง สภาวะทางอารมณ์ทางบวก จะส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร ข้อที่สอง สภาวะทางอารมณ์ทางลบจะส่งผลต่อสุขภาพอย่างไรอ่าถ้านักเรียนในเบื้องต้นได้เรียนตามคลิปแล้วดูมาเรื่อยๆนะครับครูโต้งคิดว่าตอบได้แน่นอน คิดว่าไม่น่ายากนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ครูโต้งก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ และเราไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ